ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นสรุปหลักธรรมคำสอนของเว่ยหล่าง วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สิบสามนะครับ ต่อจากตอนที่สิบสองเมื่อ ครั้งที่แล้วนะครับ ตอนที่สิบสาม ข้อที่แรกก็คือข้อที่แปดสิบสี่นะครับ ต่อต่อจากข้อแปดสิบสามเมื่อวานนี้นะครับ ข้อที่แปดสิบสี่ชื่อว่าหลักธรรมในพระสูตรมิอาจทำให้บรรลุธรรม หลักธรรมในพระสูตรมิอาจทำให้บรรลุธรรมนะครับ ต้องไม่คิดว่าพุทธธรรมและหลักธรรมคำสอนที่ทำให้มนุษย์ บรรลุธรรมหรือตรัสรู้ธรรมนั้น เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในบางพระสูตร และเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ หรือไม่ใช่เป็นสิ่งที่มีไว้แก่คนทั่วไปหรือปุถุชน เพราะว่าเหล่านี้คือความเห็นผิด ที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ แท้จริงแล้วหลักธรรมในพระสูตรทั้งหลายหรือสภาวธรรมที่ทำให้ผู้คนกลายเป็นองค์พุทธะนั้นไม่ใช่พุทธธรรมหรือหลักธรรมที่อยู่ในตำราหรือในคัมภีร์ หรือในพระสูตร ที่จารึกไว้เป็นตัวอักษร หากแต่สภาวธรรมแห่ง ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ในจิต ของเราแล้ว โดยมิได้เกี่ยวกับตำราหรือคัมภีร์ ที่จารึกไว้แต่อย่างใดนะครับ ข้อนี้ก็ชัดแจ้งอยู่แล้วนะครับว่าหลักธรรมคำสอน ในพระสูตรทำให้บรรลุ มิอาจทำให้บรรลุนะครับ ธรรม มิอาจทำให้บรรลุธรรมนะครับ ท่านปรมาจารย์เว่ยหลางกล่าวว่านะครับ ต้องไม่มี ต้องไม่คิดว่าพุทธธรรมและหลักธรรมคำสอนที่ทำให้ มนุษย์บรรลุธรรมหรือตรัสรู้ธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในบางพระสูตร และเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ หรือมิใช่เป็นสิ่งที่มีไว้แก่คนทั่วไปหรือปุถุชน เพราะว่าเหล่านี้ ความเห็นผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ แท้จริงแล้วหลักธรรมในพระสูตรทั้งหลาย หรือหลักธรรมที่ทำให้ผู้คนกลายเป็นองค์พุทธะนั้น ไม่ใช่หลักธรรมหรือหลักธรรมที่อยู่ในตำราหรือในคัมภีร์ หรือในพระสูตรที่จารึกไว้เป็นตัวอักษร หากแต่สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต เป็นสิ่งที่ดำรงอยู่ในจิตของเราแล้ว โดยมิได้เกี่ยวกับตำราหรือคัมภีร์ที่จารึกไว้แต่อย่างใดนะครับ นี่ก็ชัดแจ้งอยู่แล้วว่า สภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเป็นจริงดำรงอยู่ในจิตนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับตำราหรือคัมภีร์ใดๆเลยนะครับธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรนะครับ ต่อไปข้อที่ แปดสิบห้านะครับแปดสิบห้า แปดสิบห้าชื่อว่าเราเป็นทาสของตัณหา ที่จิตของเราสร้างขึ้น ข้อที่แปดสิบห้า เราเป็นทาสของตัณหา ที่จิต ของเราสร้างขึ้นนะครับ หากเมื่อใดเราหลงรักสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างยิ่ง หรือเกิดตัณหาอยากได้หรือไม่อยากได้สิ่งใด อันเนื่องมาจากอารมณ์ที่มีสิ่งนั้นมายั่วยวนก็ดี อีกทั้งหากเมื่อใดเราปิดกั้นตัวเอง เสียจากแสงสว่างแห่งปัญญา ของตนเองก็ดี เมื่อนั้นเราก็ไม่แตกต่างจากเวไนยสัตว์ ซึ่งเราทมทุกข์อยู่ เพราะอยากได้อยากมีอยากเป็น ตามที่สี่ตามสิ่งที่ยั่วยวนภายนอกกายของเรา เราเรียกมันว่าจิตเกิดจาก เราเรียกมันว่าจิตเกิดความเร่าร้อนด้วยตัณหา เมื่อใดเราอยู่ในสภาวะเช่นนี้ ชีวิตของเราจึงเหมือนทาส หมายถึงเราต้องกลายเป็นทาสของตัณหา ที่เราสร้างขึ้นจากความคิดปรุงแต่งนั่นเอง นี่คือ คำสอนของปรมาจารย์เว่ยหลางนะครับ เราเป็นทาสของตัณหาที่เราสร้างขึ้น ตัณหาเกิดจากสิ่งที่เราสร้างขึ้นนะครับ หากเมื่อใดเราหลงรักสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างยิ่ง หรือเกิดตัณหาอยากได้อยาก อยากได้หรือไม่อยากได้สิ่งใดอันเนื่องมาจากอารมณ์ ที่มีสิ่งนั้นมายั่วยวนก็ดี อีกทั้งหากเราปิดกั้นตัวเอง เสียจากแสงสว่างแห่งปัญญาของตนก็ดี เมื่อนั้นเราก็ไม่แตกต่างจากเวไนยสัตว์ ซึ่งระทมทุกข์อยู่เพราะอยากได้อยากมีอยากเป็น ตามสิ่งที่ยั่วยวนภายนอกกายของเรา เราเรียกมันว่าจิตเกิด ความเร่าร้อน ด้วยตัณหา เมื่อใดเราอยู่ในสภาวะเช่นนี้ชีวิตของเราจึงเหมือนทาส ทาสของตัณหานะครับ หมายถึงเราต้องกลายเป็นทาสของตัณหา ที่เราสร้างขึ้นจากความคิดปรุงแต่งนั่นเองนะครับ นี่ก็ เป็นการ ตรงกันข้ามกับคำสอนของชาวพุทธเถรวาทที่บอกว่ามีกิเลสตัณหาราคะ มีความโลภความโกรธความหลงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แท้จริงแล้วเป็นสิ่งที่จิตสร้างขึ้น โกรธก็สร้างขึ้นจากความคิดปรุงแต่งโลภก็สร้างขึ้นจากความคิดปรุงแต่งหลงก็จากความคิดปรุงแต่งนะครับ และถ้าใครเอาหลง เอาความคิดหนึ่งไปล้างความคิดหนึ่งก็เรียกว่าหลงไปล้างหลงนะครับ ก็เลยหลงกันไปตลอดกาลเออ เพราะฉะนั้น ให้เราทำความเข้าใจเสียใหม่ว่าเราเป็นทาสของตัณหา ที่จิตเราสร้างขึ้นนะครับ นี่คือข้อที่แปดสิบห้า ต่อไปข้อที่แปดสิบหก พึงเห็นแจ้งต่อธรรมชาติของจิตเดิมแท้ พึงเห็นแจ้งต่อธรรมชาติของจิตเดิมแท้ข้อที่หก แปดสิบหกนะครับ เป้าหมายในการกระตุกจิตกระชากใจเวไนยสัตว์ ก็เพื่อที่จะ ให้ทำลายตัณหา ที่พวกเขาสร้างขึ้น หากเมื่อใดเวไนยสัตว์ ประจักษ์แจ้งชัด ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ว่าจิตเดิมแท้ประดุจดั่งความว่างหรือสุญญตานะครับ ที่เรา ที่ปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆ เมื่อนั้นจิตของเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ก็จะเป็นผู้ เสมือนกับจิตของพระพุทธเจ้า เพราะเหตุอันนี้ พระ สูตรหนึ่งจึงกล่าวไว้ว่า เพียงแต่ เปิดตาเพื่อเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิต เท่านั้นเองนะครับ นี่คือข้อที่แปดสิบหกที่ชื่อว่าพึงเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนะครับ ผมก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับชัดแจ้งอยู่แล้วว่า พึงเปิดตาขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น เป้าหมายในการกระตุกจิตกระชากใจ เวไนยสัตว์ ก็เพื่อที่จะทำลายตัณหาที่พวกเขาสร้างขึ้น หากเมื่อใดเวไนยสัตว์ประจักษ์แจ้งชัด ต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ว่าจิตเดิมแท้ประดุจดั่งความว่างหรือสุญญตาที่ปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆเมื่อนั้นจิตของเวไนยสัตว์ทั้งหลายก็เป็นเสมือนกับจิตของพระพุทธเจ้า เพราะเหตุอันนี้พระสูตรหนึ่งจึงกล่าวไว้ว่า เพียงแต่เปิดตาเพื่อเห็นแจ้งต่อธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนะครับ นี่คือข้อที่แปดสิบหก ต่อไปข้อที่แปดสิบเจ็ด ชื่อว่าพึงปฏิบัติตามเนื้อหา สาระ ในพระ สูตรด้วยจิต พึงปฏิบัติตามเนื้อหาสาระ ในพระสูตรด้วยจิต ผู้ใดท่องพระสูตรสม่ำเสมอด้วยปาก และนำเนื้อหาสาระไปปฏิบัติสม่ำเสมอด้วยจิตของตน ผู้นั้นได้ชื่อว่าจิตพลิกพระสูตร เป็นผลสำเร็จ ส่วนผู้ที่ท่องพระสูตรสม่ำเสมอด้วยปาก ปราศจากการนำเนื้อหาสาระ ไป ผู้นั้นได้ชื่อว่าพลิกพระสูตรเป็นผลสำเร็จ ส่วนผู้ที่ท่องพระสูตรสม่ำเสมอด้วยปาก ปราศจากการนำเนื้อหาสาระไปปฏิบัติแต่อย่างใด ผู้นั้นชื่อว่าจิตถูกพลิกเสียแล้วด้วยพระสูตร หมายความว่าท่องพระสูตรด้วยปากนั้นล้มเหลว ท่าน จงฟังสโลกธรรมของอาตมาเว่ยหล่างดังต่อไปนี้ เมื่อจิตตกอยู่ภายใต้อวิชชาหรือความหลงผิด พระสูตรที่ชื่อสัทธธรรม ปุณฑลิกสูตร พลิกจิตเรา หากเมื่อใดจิตสว่างไสว ต่อพุทธธรรมในสัจธรรม ปุณฑลิกสูตรเมื่อนั้นจิตก็จะพลิกพระสูตรสัจธรรมบุคลิกสูตร นี่คือข้อที่ แปดสิบเจ็ดนะครับข้อนี้ก็ให้ปฏิบัติตามเนื้อหา สาระในพระสูตรด้วยจิตนะครับไม่ใช่เอากายไปปฏิบัติ จะเป็นเดินจงกรมก็ดีนั่งทรมานกายก็ดีไม่ใช่การปฏิบัตินะครับ ที่มันการหลง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาหลงไปล้างหลงกันอีกเลยนะครับ ให้เราเข้าใจเสียว่า ไอ้หลงก็ถูกสร้างขึ้นไอ้ไม่หลงก็ถูกสร้างขึ้นนะครับ เมื่อจิตตกอยู่ภายใต้อวิชชาหรือความหลงผิดพระสูตรที่ชื่อสัจธรรมบุญตลิกสูตรพลิกจิตเราหากเมื่อใดจิตสว่างไสวต่อพุทธธรรมในสัจธรรมปุณฑลิกสูตร เมื่อนั้นจิตก็จะ พลิกฟื้น เรียกว่าเราจะพลิกพระสูตรนะครับ หากเมื่อใดจิตสว่างไสวต่อพุทธธรรมในสัจธรรม ปุณฑริกสูตรเมื่อนั้นจิตก็จะพลิกพระสูตรนะครับ ไม่ใช่ให้ถูกพระสูตรถูกพระสูตรพลิกจิตนะครับไม่ใช่เราจิตเราได้พลิกพระสูตรนะครับ เมื่อนั้นจิตก็จะพลิกพระสูตรสัจธรรมบุญทริกสูตรนะครับ ต่อไปข้อที่แปดสิบแปด เหนือการรับและการปฏิเสธต่อพระสูตร การสาธยายพระสูตรนับครั้งไม่ถ้วน โดยไม่ทราบความหมายในพระสูตรย่อมแสดงว่าผู้สาธยายพระสูตรเปรียบประดุจดังนายแขกแปลกหน้า คือไม่เข้าใจต่อเนื้อหาสาระในพระสูตร วิธีที่ถูกต้องเป็นการสาธยายพระสูตรทั้งหลาย นี่คือข้อแปดสิบ เจ็ดนะครับเมื่อกี้ครับ ต่อไปก็ข้อแปดสิบแปด เหนือการรับและการปฏิเสธต่อพระสูตรนะครับ การสาธยายพระสูตรนับครั้งไม่ถ้วน โดยไม่ทราบความหมายในพระสูตรย่อมเปรียบประดุจดังแขกแปลกหน้า คือไม่เข้าใจต่อเนื้อหาในพระสูตร วิธีที่ถูกต้องในการสาธยายพระสูตรทั้งหลาย ก็คือ อย่าเชื่อพระสูตรตามความคิดเห็นของตน มิฉะนั้นแล้วผู้สาธยายจะต้องผิดพลาด ผู้สาธยายพระสูตรต้องอยู่เหนือการรับ และต้องอยู่เหนือการปฏิเสธต่อเนื้อหาสาระในพระสูตรจึงไม่ติดกับดัก ของความคิดปรุงแต่งของเราเอง ผู้นั้น ได้ชื่อว่าเรา วิธีที่ถูกต้องในการสาธยายพระสูตรทั้งหลาย ก็คืออย่าเชื่อพระสูตรตามความคิดเห็นของตนมิฉะนั้นแล้ว ผู้สาธยายจะต้องผิดพลาด ผู้สาธยายพระสูตรต้องอยู่เหนือการรับ และต้องอยู่เหนือการปฏิเสธต่อเนื้อหาสาระในพระสูตรจึงไม่ติดกับดักของความคิดปรุงแต่งของเราเอง ผู้นั้น ชื่อว่าเป็นผู้ที่อยู่เหนือ นั่งอยู่ ผู้นั้นเชื่อว่าเป็นผู้ที่นั่งอยู่เนืองนิดบนเกวียนวัวขาวหรือพุทธยานเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ชัดแจ้งอยู่แล้วว่าเหนือทั้งการรับและการปฏิเสธก็ไม่ใช่รับก็ไม่ใช่ปฏิเสธก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น การสาธยายพระสูตรนับครั้งไม่ถ้วนโดยไม่ทราบความหมายในพระสูตรย่อมแสดงว่าผู้สาธยายพระสูตร เปรียบประดุจดั่งแขกแปลกหน้าคือไม่เข้าใจต่อเนื้อหาในพระสูตร วิธีที่ถูกต้องในการสาธยายพระสูตรทั้งหลาย ก็คืออย่าเชื่อพระสูตรตามความคิดเห็นของตน มิฉะนั้นแล้วผู้สาธยายจะต้องผิดพลาด ผู้สาธยายพระสูตรต้องอยู่เหนือการรับและอยู่เหนือการปฏิเสธต่อเนื้อหาสาระในพระสูตร จึงไม่ติดกับดักของความคิดปรุงแต่งของเราเองผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนเหนือ ผู้นั้นเชื่อว่าผู้นั้นเป็นผู้นั่งอยู่ นี่ พระสูตรเองก็ไม่ทราบ ผู้สาธยายพระสูตรต้องอยู่เหนือการรับและต้องอยู่เหนือการปฏิเสธต่อเนื้อหาสาระในพระสูตรจึงไม่ติดกับดักความคิดปรุงแต่งของตนของเราเองนะครับ ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ที่นั่งอยู่เนืองนิดบนเกวียน วัวขาว คือพุทธยานเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปข้อที่แปดสิบเก้า ข้อแปดสิบเก้าชื่อว่าหลักธรรมในพระสูตรใช้เฉพาะผู้มีปัญญา ครับ ทำไมพุทธสาวกและพระปัจเจกพุทธะรวมทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งหลายบนโลก จึงไม่สามารถเข้าใจหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าคือไม่เข้าใจต่อพุทธธรรมที่ทำให้ตนเอง รู้แจ้งหรือตรัสรู้แม้ว่าท่านเหล่านั้นสามารถ รวบรวมพละกำลังเพื่อใช้ เพื่อใช้ทำความเพียรทั้งหมด เพื่อใช้ทำความเพียร ทั้งหมดเพื่อที่การเพ่งพิจารณานะครับแต่ท่านเหล่านั้น ยิ่งเพ่งหนักเทียบมากเพียงใดก็ยิ่งห่างจากหลักธรรมคำสอน มากยิ่งขึ้นเพียงนั้น พระสมณะโคดมหรือพระพุทธเจ้า มีเป้าหมายในการ ตรัสการสอนหลักธรรมในพระสูตรบางพระสูตรเฉพาะบุคคลบางคนที่สามารถเข้าใจได้อย่างถ่องแท้ มิให้ตรัส สอนหลักธรรมในพระสูตรบางพระสูตรแก่ผู้ที่ไม่มีปัญญาญาณ หรือปัญญาบารมีเพียงพอแต่อย่างใดนะครับ นี่คือข้อที่ แปดสิบเก้า ต่อไปข้อที่ เก้าสิบ เป็นข้อสุดท้ายสำหรับคืนนี้นะครับ ชื่อหัวเรื่องหัวข้อว่า มีแต่พุทธญาณเพียงญาณเดียวเท่านั้น ผู้ใดไม่สามารถรับเอาหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ แนะให้ปฏิบัติ ด้วยตนเองพระองค์ก็ปล่อยให้ผู้นั้นหลุดไปจากพุทธศาสนาดูเหมือนผู้คนทั่วไปยังไม่รู้และไม่เข้าใจว่า พวกเขาอยู่ภายใต้อิทธิพล พวกเขานั่งอยู่ ดูเหมือนว่าผู้คนทั่วไปยังไม่รู้และไม่ยอมรับว่าพวกเขานั่งอยู่บนเกวียนวัวขาวเรียบร้อยแล้วเกวียนวัวขาวก็คือ ถึงฝั่งโลกุตระหรือฝั่งนิพพานนะครับ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีความจำเป็นแสวงหาเป็นอื่นอีก สามชนิดเหล่านั้น ซึ่งพระสูตรก็ได้บอกแก่เราแจ่มแจ้งแล้ว ว่ามีพุทธญาณเท่านั้นที่ทำให้เรา ซึ่งพระสูตรก็ได้บอกแก่เราอย่างแจ่มแจ้ง ว่ามีพุทธญาณมีแต่พุทธญาณเท่านั้น ไม่มีญาณอื่นที่ไหนอีกนั่นก็คือมีแต่พุทธญาณซึ่งเป็นญาณเดียวเท่านั้น ไม่มีญาณอื่นในฐานะเป็นญาณ นั่นก็คือมีแต่พุทธญาณซึ่งเป็นญาณเดียวเท่านั้นไม่มีญาณอื่นในฐานะที่เป็นญาณที่สองและที่สามอีกจบ ตอนที่สิบสามนะครับ ตอนที่สิบสามข้อที่ เก้าสิบบอกว่ามีแต่พุทธญาณ นะครับ อุปมาเหมือนว่าเอ่อ พุทธญาณไม่มีญาณอื่นนะครับ เรียกว่าญาณอยู่บน นั่งบนเกวียนวัวขาวนะครับพุทธญาณ มีแต่พุทธญาณเพียงญาณเดียวเท่านั้นผู้ใดไม่สามารถ รับเอาหลักธรรมคำสอนของ ที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะให้ปฏิบัติด้วยตัวเองพระองค์ก็ปล่อยให้ผู้นั้นหลุดไปจากพุทธสาวก แต่ดูเหมือนผู้คนทั่วไปยังไม่รู้และไม่เข้าใจยอมรับว่าพวกเขานั่งอยู่บนเกวียน วัวขาวเรียบร้อยแล้วดังนั้น พวกเขาจึงไม่มีความจำเป็นแสวงหาเกวียนอื่นอีกสามชนิดเหล่านั้น ซึ่งพระสูตรก็ได้บอกแก่ เราแจ่มแจ้งแล้ว ว่ามีแต่พุทธญาณเท่านั้นไม่มีญาณอื่นที่ไหนอีก นั่นก็คือมีแต่พุทธญาณซึ่งเป็นญาณเดียวเท่านั้น ไม่มีญาณอื่นในฐานะที่เป็นญาณที่สองและที่สามอีกนะครับจบ ข้อที่เก้าสิบ มีแต่พุทธญาณเพียงญาณเดียวนะครับเอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ได้พูดมาเจ็ดประเด็นเจ็ดข้อนะครับก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับ เช่นเดิมครับ ท่านที่สงสัย ข้องใจที่สิ่งผมได้พูดไปแล้วหรืออ่านให้ท่านฟังแล้ว โปรดติดต่อผมที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า นะครับเอาครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วสวัสดีครับ